คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งคดีดังนะคดีของเอ่อชาวต่างชาติที่ร่วมมือกับหญิงสาวชาวไทย
ครับ
ไปอุ้มฆ่าชาวไต้หวันแล้วลักษณะของศพเนี่ยนะคะต้องบอกว่าโอ้โหถูกทรมานมีการใช้แบบพวกสกอตเทปไอ้พันสายไฟอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
อืม ครับ
คือมัดตามศพของชาวไต้หวันนะคะฆ่าหมกโรงแรมนะ
อืม
แล้วเหตุเกิดเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพด้วยใจกลางกรุงเลยนะคะย่านอุดมสุขคุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยความคืบหน้าของคดีตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายนะที่ร่วมกันก่อเหตุได้แล้วสองคนจากผู้ต้องหาคดีนี้ทั้งหมดสี่คนนะคะสองคนนี้เป็นชาวต่างชาติคุณผู้ชมคะคนแรกเป็นชาวเมียนมานะคะชื่อว่านายแซวอลิงแปรอายุยี่สิบสองปีค่ะอีกคนนึงชื่อว่านายจอห์นแอร์บอนนี่อายุสี่สิบปีเป็นชาวแคเมรูน
ครับ
สองคนนี้ถูกจับในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดแปดมาตราแปดสิบสามล่าสุดนะคะตำรวจมีการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็นำตัวทั้งสองคนไปฝากขังต่อศาลแต่ว่า คือไม่มีคนมาประกันตัว
ครับ
ก็เลยต้องเข้าเรือนจำคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ โดยมีการไปตรวจสอบคำร้องของพนักงานสอบสวนนะคะที่ไปยื่นฝากขังต่อศาลผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวันในคำร้องระบุพฤติการสรุปว่าพนักงานสอบสวนสน.บางนาได้รับแจ้งจากวิทยุว่ามีเหตุชายเสียชีวิตที่โรงแรมนิรันดร์แกรนด์เขตบางนาก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็พบว่าผู้ตายก็คือนายจู้ชางเซิงอายุสี่สิบแปดปีสัญชาติจีนไต้หวันนะคะนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องจากการตรวจสอบพบว่ามิสเตอร์จู้เนี่ยนะเข้าพักที่โรงแรมเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพียงคนเดียวนะคะและต่อมาได้มีเพื่อนคนตายได้โทรมาถามที่เคาน์เตอร์ของโรงแรมว่าติดต่อมิสเตอร์จู้ไม่ได้ขอให้ทางโรงแรมตรวจสอบทางโรงแรมจึงได้ให้พนักงานเข้าไปตรวจสอบทีนี้พอเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าภายในห้องเนี่ย พบศพมิสเตอร์จู้นอนเสียชีวิตอยู่ในท่านอนคว่ำถูกมัดมือมัดเท้า
ครับ
นะหลังจากนั้นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบทีนี้ ย้อนกลับไปตอนที่ติดตามตัวของคนร้ายนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีนายแซวอลิงแปรสัญชาติเมียนมาเนี่ยนะคะได้เข้าไปในห้องของผู้ตาย
ครับ
แล้วก็มีบุคคลอื่นอยู่ด้วยนะพฤติการก็คือเดินเข้าออกห้องระหว่างห้องเลขที่หกหนึ่งแปดชั้นหกกับห้องเลขที่ห้าศูนย์เจ็ดชั้นห้าของโรงแรมคือต้องเล่าแบบนี้คุณผู้ชมว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะก่อนที่ขออภัยหลังจากที่ตัวของผู้ตายเข้ามาพักที่โรงแรมนี้หนึ่งวัน
ครับ
หลังจากนั้นกลุ่มของผู้ก่อเหตุอะค่ะได้มาเปิดห้องพักที่อีกชั้นหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคะคือวันเกิดเหตุมันเกิดขึ้นสิบห้าเมษายนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มคือตัวของผู้ตายเนี่ยเขารู้จักกับชายต่างชาติผิวดำที่ร่วมอยู่ในขบวนการนี้
อืม
นะคะแล้วก็มีชายต่างชาติผิวขาวอีกคนหนึ่งที่ตามรายงานบอกว่าหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนอกจากนี้ก็มี ในแซเนี่ยนะที่เป็นชาวสัญชาติเมียนมาเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ถูกติดต่อว่าจ้าง นะติดต่อกันเนี่ยใน
ครับ
Facebook โดยคนที่ติดต่อเหมือนลักษณะเนี่ยเป็นคนประสานงาน
อืม
หรือว่าจะเรียกกันว่าเป็นนางนกต่อคนนี้เป็นหญิงสาวชาวไทยเหมือนโพสต์หาคนที่จะมารับงานว่าอยากจะให้มาทำงานติดตามสะกดรอยตามผู้ชายคนหนึ่งแล้วชายสัญชาติเมียนมาคนนี้ก็รับงานหลังจากนั้นมีการนัดแนะกันมาเปิดห้องพักที่โรงแรมแห่งนี้จนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะชายที่รู้จักกับผู้ตายที่เป็นชายต่างชาติผิวดำเนี่ยนะได้นัดให้ผู้ตายออกมากินข้าวด้วยกัน
ครับ ครับ
ที่ร้านอาหารด้านนอกแล้วก็มีการนัดกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะให้มารวมตัวกันจนกระทั่งช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มนะคะ ตัวของนายแซสัญชาติเมียนมาและผู้ชายชาวต่างชาติผิวขาวทั้งคู่กลับมาที่ห้องหกหนึ่งแปดซึ่งเป็นห้องของผู้ตายจากนั้นทั้งสองขึ้นไปที่ห้องหกหนึ่งแปดโดยผู้ชายชาวต่างชาติผิวสีดำที่อยู่ในห้องจะคอยเปิดประตูให้จากนั้นเมื่อผู้ต้องหาทั้งสามคนอยู่ในห้องพักของผู้ตายก็ได้ร่วมกันกระทำความผิดโดยผู้ชายชาวต่างชาติผิวขาวได้เข้าไปล็อกคอใช้มือปิดปากพร้อมกับฉีดสเปรย์พริกไทยเข้าไปที่ใบหน้าของผู้ตายจากนั้นก็ช่วยกันจับตัวไว้แล้วก็มัดมือมัดเท้ามัดปากทำร้ายร่างกายจนผู้ตายแน่นิ่งไปแล้วก็พากันออกจากห้องพักไปอันนี้เป็นบรรยายที่ตำรวจเนี่ยสรุปเหตุการณ์ในสำนวนในการที่นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังนะคะจนนำมาสู่การ จับกุมได้แล้วสองคนแล้วทีนี้เนี่ยมีรายงานด้วยว่าในชั้นของการสอบสวนผู้ต้องหา ให้การภาคเศษตลอดข้อกล่าวหานะคะพนักงานสอบสวนก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน แล้วก็นำตัวไปส่งศาลเพื่อฝากขังนะคะทีนี้ท้ายคำร้องเนี่ยพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงนะคะภายหลังจากได้นำตัวฝากขังแล้วปรากฏว่าไม่มีผู้ใดมายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปควบคุมที่เรือนจำต่อไปยังเหลืออีกสองคนนะ
ครับ
ที่ยังจับตัวไม่ได้ก็คือหญิงสาวชาวไทยที่เป็นชาวจังหวัดราชบุรีนี่คนนี้
ครับ นกต่อเนี่ยใช่ไหม
ใช่ที่บอกว่าเป็นคนที่ประสานงานที่หาคนว่าจ้างงานเนี่ยนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นมือฆ่าคนนี้เนี่ยหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วตามรายงานข่าวว่าแบบนั้น
ครับคุณผู้ชมแต่ล่าสุดในส่วนของด้านภรรยาของนายจอห์นแอบแบนี่เนี่ยนะครับชาวแคเมรูนผู้ต้องหาในคดีเสียชีวิตของชายชาวไต้หวันเนี่ยนะครับได้เข้ามาให้ข้อมูลระหว่างฝากขังสามีด้วยนะครับ โดยบอกว่าสามีรู้จักกับผู้เสียชีวิตมานานมากแล้วนะปกติถ้าผู้เสียชีวิตเดินทางมาประเทศไทยจะนัดกินข้าวกันและส่วนตัวผู้ต้องหาชาววานูวาตูนั้นผู้เสียชีวิตเป็นคนแนะนำให้สามีรู้จัก สำหรับสาเหตุการก่อก่อเหตุในครั้งนี้นะครับทางด้านสามีได้ให้การกับตำรวจว่า สาเหตุมาจากผู้เสียชีวิตโกงเงินผู้ต้องหาชาววานูวาตู จึงขอให้สามีเป็นตัวกลางช่วยไกล่เกลี่ยจนกระทั่งวันเกิดเหตุนะครับผู้ต้องหาชาววานูวาตูเนี่ยโทรเรียกสามีไปหาที่ชั้นห้าของโรงแรมเพื่อนัดแนะให้สามีช่วยเปิดประตูห้องไว้ จากนั้นสามีนะครับก็เดินทางกลับมาบ้านและได้โทรศัพท์ไปสอบถามว่าไกล่เกลี่ยสำเร็จหรือเปล่า
อืม
หลังจากนั้นนะครับได้ยินเสียงดังมาจากปลายสายจึงวกกลับมาที่โรงแรมอีกครั้งนะครับจนเห็นว่าผู้ต้องหาชาววานูวาตูเนี่ยและก็ชาวเมียนมาร่วมกันทำร้ายและใช้สเปรย์พริกไทยฉีดหน้าผู้เสียชีวิตนะครับ ตอนนั้นยังไม่เห็นว่ามีการพันธนาการใดๆสามีจึงเอามือไปบังหน้าผู้เสียชีวิตเพื่อช่วยเหลือนะครับ แต่ผู้ต้องหาชาวเมียนมากลับให้การกับตำรวจว่าสามีพยายามช่วยกันทำร้ายชาวชายชาวไต้หวันนะครับตรงนี้ส่วนตัวขอยืนยันนะครับว่าสามีไม่ได้มีเจตนาฆ่าอย่างแน่นอนเพราะไม่มีความขัดแย้งกันและก็เชื่อว่าหากชายชาวไต้หวันยังมีชีวิตอยู่ก็จะทำให้สามีรอดพ้นจากการดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน คุณผู้ชมต่อมานะครับในส่วนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาชายชาวเมียนมาและก็นายจอห์นแอร์แบนี่สองผู้ต้องหาในคดีนี้ไปฝากขังที่ศาลอาญาพระโขนงเป็นผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวันนะครับพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ด้วย สำหรับผู้ต้องหาชายสัญชาติชาววานูวาตูเนี่ยนะครับจากการสืบสวนทราบว่าได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ค่ะ
โดยตำรวจได้ประสานงานกับตำรวจสากลในการติดตามตัว ส่วนหญิงชาวไทยนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างรอศาลอาญาพระโขนงพิจารณาออกหมายจับนะครับในข้อหาร่วมกันฆ่าโดยเจตนา
อืม
หลังจากที่ทางพนักงานสืบสวนสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานยื่นคำร้องไปแล้วเมื่อวานนี้ครับ
ใช่ค่ะ คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากยื่นคำร้องไปปรากฏว่าในช่วงบ่ายนะคะ ก็มีรายงานว่าศาลอาญาพระโขนงอนุมัติหมายจับหญิงสาวชาวไทยที่เป็นชาวจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะคะ ชื่อว่านางสาวณภัทรดาเอกพัฒน์หิรันนะคะ อายุ สามสิบสี่ ปี คนนี้เนี่ยตามรายงานระบุว่าเป็นตัวที่ประสานงาน แล้วก็เป็นนางนกต่อ
ครับ อืม
ในคดีฆ่าหนุ่มไต้หวันนะคะ โดยตำรวจเนี่ยก็มีการไปขอศาลออกหมายจับเธอ จากการที่เธอเนี่ยนะคะมีหน้าที่เป็นคนที่แนะนำให้รู้จักกับตัวการใหญ่หนึ่งในผู้ต้องหาชาววานูอาตูด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีการไป หาคนที่จะมารับงาน
ครับ
ในการสะกดรอยตามผู้ตายก่อนที่จะเกิดเหตุด้วย โดยจากการตรวจสอบสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ พบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชายชาววานูอาตู ผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่ โดยคบหากันเป็นแฟนซึ่งหลังเกิดเหตุทราบว่าตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ร่วมขบวนการได้แล้วสองคน เจ้าตัวก็เลยหลบหนีไปนะคะ ซึ่งจากการตรวจสอบจากด่านตรวจคนเข้าเมืองต่างๆ ยังไม่พบว่าผู้ต้องหาหญิงรายนี้เดินทางออกนอกประเทศแต่อย่างใด ส่วนบรรยากาศที่สน.บางนานะคะ เมื่อวานนี้นักข่าวลงพื้นที่ไปเกาะติดนะ ต้องบอกว่าเงียบเหงานะคะ เนื่องจากตำรวจลงพื้นที่ไปยังจุดต่างๆ ที่คาดว่าหญิงชาวไทยจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ ซึ่งทางตำรวจชุดสืบสวนเขาบอกเลยนะคะ คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้จะสามารถจับกุมตัวหญิงสาวชาวไทยคนนี้ได้ และคาดว่าปมในการก่อเหตุมาจากการประสงค์ต่อข้อมูลทางธุรกิจในเครื่องมือสื่อสารของผู้ตาย เพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยได้มีการขโมยโน้ตบุ๊กนะ
อืม ครับ
กับโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปด้วย แต่ว่าทรัพย์สินอื่นๆ เงินทองอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เอาไป
ครับ
ค่ะ